บัดนี้วันที่13เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่23ที่ข้าพเจ้าธัญรัตจงหอมขจรขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปะระิตและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์นิยบบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขาราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอบทชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเวสุอัตาขัดฉันตุเทวตาสัทธรรมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขาโมขถัง สักเคกาเมจลูปเปคิลิสิขระตะเถจันตลิเขวิมาเนทีเปรตเถจะคาเมตารุวะนคะหะเนเคหาวัตถุมหิตเขเตภูมมาจายันตุเทวาชะละทะระวิสเมยคขะขันทัพะพนาคาติดทันตาสันติเกยัง โมนิวะระจะนางสาทวเมสุนันตุธรรมมาสวานกาโรอายามพทันตาธรรมมาสวานกาโรอายามพทันตาธรรมมาสวานกาโรอายามพทันตาบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสรณาคมพุทธังสรณนังัจฉามิธรรมังสรณนังัจฉามิสังฆังสรณนังัจฉามิทุติยมปีิพุทธังสรณนังัจฉามิทุติยมปีิธรรมังสรณนังขจฉามิทุติยัมปีิสังฆังสรณนังขจฉามิตาติยมปีิพุทธังสรณนังขจฉามิ ตาติยามปีธทำมังสรนังคาฉามิตาติยามปีสังคังสรนังคาฉามิบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญทมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นทัทเมสรนังอัญยังสังโคเมสรนังวรังเอเตนะสัจาวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวัสมัย,ยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภะควาส,สกเกสุวิหารติกับปีระวัตถุสมิง มหาวเนมหา,ามหาตาภิกุสังเคนะสัททิงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสัพเพเฮวะอรหันหิเตหิทะสะหิจะโรกาทาตุหิเทวตายเยพุยเยนะสันนิปติตาโหติพักวันตังทัศนายะพิกุสังคสะ อธโขจะตุนนางสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอตะทะโสหิอัังอะยงังโขพัควาสกเกสุวิหราติกัปปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมะเตหิพิกุสเตหิ สัพเพเหวะอาราหารันเตหิทัสหิจโรกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะพิขุสังคฆะยันนุนะมายมปิเยนาภควาเตปุเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควา ตสันติเกปะเจก,กะคาถาภาสยามาติอัทโขตาเทวตาสยถาปินามาพารวาปุริโสสัมมิชิตังวาพานางปะสาเยะปะสาดิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาว,วาเสสุ เทเวสุอันตะลาหิตาภควโตปุระโตปาลุปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตาอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมยโยปะวะนสมิงเทวากายาสมาคตาอาคตาตมหอิบังธรรมะสะมะยังทักคิตาเยวะอป,ปาลาชิตะสังคันติอัทโขอป,ปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาังอภาสิตัดตะพิโขโวสมาถาหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปัติตาติอัตโคอัปปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถางอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริขังอินทคีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทาวิ มาลาจักคุมาตาสุนันตาสุสูนาคาติอาทโขอปลาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนานังคตาเสนาเตคะมิสันติอาปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเลสันติติ อัทโคภควพาพ,พิคุอมันเตสีเยปุเยนะพิกเวทะสะสุโลกทาตุสุเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตถาคตังทัศนายาพิขุสังคสะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตตาปะ รมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเศยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกเวภะวิสันติอนาคตมัทานาะอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตาณาเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาาภะวิสันติเศยถาปีไมหังเอตาระหิ อาจิคิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตตยยสามิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศิษะเทศิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกะโรทะภาศิษา,าม,มิติ เอวัมพันเตติโขเตพิกูภควโตวปจัดโสสูงภควาเอตะทโวจะสิโลกะมนุสกสามิยะยะะัตถภูมาตะทาสิตาเยสิตาคิริคัมภรังปะหิตัปตาสามาหิตาปุถุสีหาวะสัตลีนา โลมหังสามิสัมพุนโนโอทาตะมณะนนสาพุสุทธาวิปสันนมะนาวิราพิโยปัญจะสเะตยตวาวเนกาปิลาวัฒเวตโตอามันตะยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตเทวกายอาอภิกันตาเตวิชาณถา,าพิโวะ เตจะอาตาปะมกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุสานะทาสนังอเปเกสตะมัทขุงสหสังอัฐสัตตลิงสเตเอเกสหสาน,างาน,านาาสังอะมนุสานะมัทสง อเปเกนันตะมัทะขุงทิสาสภพพาพุทธาอาหุงตันจัสัพพังอภิญญายะวะวะัคิตวานะจักคุมาตะโตอมันตะยิสถาสาวเกสารส,าส,าส,าสาเนรละเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภพิขโวเยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอะนุปุปภโส สัตตสหสาวยากขาภูมาปะกาปิลวัตถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมธมานะอภิการมุมพิขูนางสมิติงวนาชะสหสาเหมะวตายากขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมธมานะอภิการมุมพิขูนางสมิติงวนา สาตาคิราติสหัสายัขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสสิโนโมธามนะอภิการมูพิขูนางสมิติงวนางอิเจเตโสหัสะสหัสายัขานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสาสิโนโมธามนาอภิการมูพิขูนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายักขานันตะวันนิโน อิทิมโตชุติตว,วันโตวัดวันนาวันโตยสศสัสสินโนโมธามนาอภิการมุมพิกูนางสมิติงวนนางกลุ่มเพโรโราชาคาฮิโกเวปุลาสะนิเวสนางพิโยนางสัตตะสหัสสังยขานางปะยิละลุปาสติกลุ่มเพโรราชาคาฮิโกสโสปาคาสมิติงวนนาง ปุริมันจทติสังราชาทะตาลันโถปะสสาสติคันทะภานังอาทิปติมหาราชายสศสิโสปุตตาปิตาสะพะหาโวอินทานามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมานาอภิกามุภิขูนางสมิติงวนางทักคินันจทติสังราชาวิรุตโตตับปะสาสติ กุมพันธานาอาธิปติมหาราชายสัสสิโนโสปุตตาปิตัสสะพหาหะโวอินทานามามหัตลราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิการมมพิกูนางสมิติงวันนางปัญชิมันจะที่สังราชาวิรูปกโคปะสาสตินาคานางอาธิปติมหาราชายสัสิโส ปุตตาปิตัสะพหาหโวอินทานามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยาสาสิโนโมธมานาอภิกรรมมุพิกุน่งสมิติงวนางอุตตะรันจัตท่สังราชากุเวโรตัปปะสาสติยาขานางอาทิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปิตัสะพะหะโวอินทานามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตว,วันน้วันโตเยาสาสิโนโมอรม,มานาอภิกรรมมุมพิคุนางสมิติงวนางปุริมะที่สางทัตตะละโถทากิเนนาวิรุะหะโกปัชิเมนะวิรุปโคกุเวโรอุตรังที่สังจัตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทะ,ะมาณาอัทังสุวนเนกาปิละวัะเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสาัทธามายากุเบลุเวรุทุวิทูจะวิทุโตสหจันทนโนกามาเสโทจะกินนุวันทุนิมันทุจะปะนาโธโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจะคำ ทัพโพนโรราชาชนโนสัโพอาคุปัญจสิโกสิโกเจวะติมพรูสุริยาวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหรา,าชุพิโมทามานาอาภิกามูพิขูนาสมิติงวานาอัทคุนาภาษานาคาเวสาลาสาหาตันชากา การพาลาสตะลาอาคูปายาคาสหยาญาติพิยามุนาทัตะรถาจะอาคูนาคายาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวานังเยนาคาราชาสหสาหรันติทิพาทิชา ปักขิวิสุทธะจักคูเวหายสาเตวนาชาปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอาภะยันตะนายันตฐานาคาราชานณมาสิสุปปนนาโตเขมะมะกาสิพุทโทสันหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปนาสะละนะมะกังสุพุธทธังชิตาวะชิละหัตเถนสะสมุทังอะนุสอสุลาสิตาภาตาโรวาสะเวสเสเตอิทิมัโตยัสสินโนกาลกัญชามหาพิสมาอะสุลาธานเวคษสาเว,าวะปะจิตติสุจิตติจะ ปหาลาโทน,นมุจิสหะสตาจะพาลิปุตานาังสเพเวโรจะนามกาสันในยหิตวาพะลิงเสนางราหุพธัธะโมปาคามุงสมโยธาานิพันทะเตภิกขุนางสมิติงวานางอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตถาคามุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยัสสาสาหะเมตตากาุณากายกาอาคูเทวายัสสนะิโนสัทเสตเททัศตากายาสพเพนนาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวนวสสันโตยัสสิโนโมธมนะอภิกรรมุภิขุณาสมิติงวะนางเวตุจะเทวาสาหาสีสาหลีจะอาสมาจะ ทุเวยะมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักคิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักคิตาณขันตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทะพระลาหากาวสุนางวาเโวเสโทสะโกปาคาปุรินทโท ทเสเตทสทากายาสัพเพนานาตัวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนางอทาคูสหภูเทวาชละลามะคิสิขาริวะอาริทากาจะโรชาจะอุม,มาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมาจะอัจจุตา จะอนเนชกาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสินโนทเสเตทศตากายาสัพเพน,าน,านันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาินโนโมธรมานาะอภิกามุมภิกขนางสมิติงวานางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตม,า,า,มา,าคิทาปะทุสิกาอาคูอาคู มโนปทุสิกาอัทคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคาปาหามหาปาลคาอาคูเทวายาสสินโนทเสตเททศธากายาสพเพนมาณตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนนวนโตยาสสิโนโมทามนาอภิการมุงภิขูนาสมติวนาสุกากะรุมหา อรุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตะคัยหามปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามันตาหารคชามิสกาจะยสสสิโนธนายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอะภิวสติ ทเสเตทสตากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมธมานาอาภิกามมพิขูนางสมิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากัตทกาจะยสะสสิโนลามพิตากาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานารติโนอาคูอาทาคู ปะระนิมิตาทเสตเตทะสตากายาสัพเพนานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยสาสิโนโมทามนานะอภิกรรม,มุงพิขุนางสมิติงวนาสเทเตเทวนิกายาสัพเพนาน,านตวานิโนนามันวะเยนะอาคันสุงเยจันเยทะ,ะสะทิส,ะสะาสหะบะ วุฒาชาติมคีลงังโอคตินนะนะมนะนาสวังทักเข,เขโมคาตารังนาคางังจันทังวะอสิกาอสิตาติตังสุพรมมาปารามโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารติตโสจะโสปาคาสมิติงวานังสะ พรสะสพรมมะโรกานางังมหาพรัม,มาพิติทตัตติอุปปะป,ปันโนชุติมันโตพิสามากายโยสะยสะสัสิโสทเสเตทอิสาราอาคูปันเจกะวะสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เจจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมมะมเกมาราเสนอภิกามิปัสสกันหาสะมันทิยังเอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันทาม,ะทะมะทัทโวสมันตาปาริวาเรทะมาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตัททะมะหาเสโน กัรหาเสนางอเปตยสปานินาตะละมาหาจะสลังกัตาวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโขทนะมันยันโตสวิสุกโกตะถาโสป,ปจุทาวติสังกุโทอสาสะยังวะเสตันจะสับพังอภิญญายะ วะักวะิตวานะาจาักกุมาตะโตอมันตะยัสถาสาวเกเสศาสนนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเตจะอาตะปะมาการุสุตวาพุทธะศาส,าสนังวีตาราเคหิปักกามุงในสังโรมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาภายาติตายะสัสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุนตาติ